สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับยิ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้กับช่องอร่อยกับสาวใต้ค่ะ วันนี้นะคะมาตามคำขอเลยนะคะ กุ้งแม่น้ำเผานะคะ ทุกคนตัวโตๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเรามากับน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ น้ำจิ้มไม่ว่าจะกินกับอะไรก็มีน้ำจิ้มก็อร่อยนะคะ ทุกคน ผักก็จะมีใบโหระพานะคะ แตงกวาแล้วก็ผักกาดนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาทานพร้อมกันมาทานด้วยกันเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ตัวโตๆเลยนะคะ มันเยิ้มๆเลยค่ะตรงนี้จะเป็นไข่ที่ท้องนะคะ บางคนเขาก็ไม่กินนะคะ แต่ว่ากินได้นะคะ ทุกคนเราล้างสะอาดแล้วก็กินได้นะคะ ก็อร่อยอยู่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาทานเลยนะคะ นี่ค่ะโตๆมากเลยนะคะโอเคค่ะใช้มีดนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตัวนี้ก่อนเลยอืมเนื้อค่ะทุกคน นี่ค่ะอืมแตงกวานะคะอืมเนื้อหวานมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นกุ้งสดนะคะไปซื้อมาตัวเป็นๆเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะ มันด้วยค่ะอืมอร่อยมากเลยค่ะ วันนี้ต้องถ่ายในบ้านอีกนะคะ เพราะว่าฝนตกค่ะ นี่ค่ะไข่ทานได้นะคะอืมนี่ค่ะทุกคนไข่อืมเนื้อหวานฉ่ำเลยค่ะ คำโตๆเลยนะคะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มก็แซ่บ อืม ผักกาดนะคะ ราดน้ำจิ้มเลยค่ะ นี่ค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ มัน ที่หัวเขามันมากเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวพอก่อนนะคะตัวนี้ อืมเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันนะคะ ว้าวดูเนื้อสิคะทุกคน นี่ค่ะ อืม อืม นี่ค่ะเนื้อ ใส่น้ำจิ้มเยอะๆเลยนะคะ ใส่มันกุ้งด้วยค่ะ นี่ ค่ะ อืม มาทานด้วยกันนะคะทุกคน มีของอร่อยก็มาทานด้วยกันเลยค่ะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปด้วยค่ะ นี่ค่ะทุกคน เนื้อเด้งๆเลยค่ะ อืมใบโหระพาค่ะ อืมเข้ากันนะคะ หัวเขามันมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อืม อืม เดี๋ยวนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ อืมฝนตกทั้งวันนะคะวันนี้ ไม่ได้หยุดเลยค่ะ ที่จริงเราก็เผาเยอะกว่านี้นะคะ ที่ซื้อมา แต่ว่าวันนี้เห็นจัดถาดแล้ว แค่นี้ก็เต็มถาดแล้วก็เลยพอแล้วค่ะ อืม มันกุ้งค่ะ อืม ยอดเลยค่ะ อาจจะกินไข่ให้ดูนะคะ นี่ไข่เขาค่ะ อืม แล้วก็เอาขาเขาออกนะคะ อืม อร่อยค่ะ เนื้อเยอะเลยค่ะ ว้าว อืม นี่ค่ะทุกคน เค็มมันนิดหน่อยนะคะ อืม อืม พอแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวตัวนี้เก็บไว้กินต่ออีกค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับใครที่ติดตามและรับชมในคลิปนี้นะคะ สำหรับเมนูกุ้งเผานะคะ ทุกคน กุ้งแม่น้ำเผาตัวโตนะคะ เป็นกุ้งแม่น้ำเผาที่กินแล้วสะใจมากเลยนะคะ เนื้อเยอะค่ะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอร่อยกับสาวใต้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย